สวัสดีครับ วันนี้มาชมสวนที่บ้านนะครับ ได้ทำการปลูกไว้นะครับ ก็มีตั้งแต่นะครับ มะม่วงนะครับ ฝรั่งกล้วยนะครับ ลำไย นะครับ มะละกอนะครับ ก็ปลูกไว้เยอะนะครับ ในพื้นที่นาหลังบ้านนะครับผม ก็มาดูกันว่า ในในระยะเวลาหนึ่งปีนะครับ ผลผลิตออกมาก็มีเห็นได้เห็นกันมั่งแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีปลูกไว้หลายอย่างอยู่ จะเน้นๆก็เป็นฝรั่งนะครับ มีหงเป่าซือนะครับ ฝรั่งแตงโมนะครับ แล้วก็กล้วยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น มะนาวนะครับ ตะไคร้ข่านะครับ ก็มีอยู่เยอะเหมือนกันนะครับผม ก็หลักๆนะครับ ก็จะมี กล้วยนะครับ ฝรั่ง นะครับ ก็มาดูมาชมกันนะครับ ใครสนใจที่อยากจะมาดูก็มาติดตามได้นะครับ อยู่หลังระเบียงนารีสอร์ทนะครับผม ก็มีให้ดูกันนะครับ ระยะเวลาการปลูกก็ปลูก หนึ่ง หนึ่งปีนะครับผมเนาะ ตัวนี้ในระยะเวลาการปลูกหนึ่งปีนี้นะครับ ก็มีให้เห็นกันแล้วนะครับ กำลังจะขยายนะครับ มีมะนาวนะครับ มะนาวนะครับ ก็มีนะครับ ผลผลิตของเราก็เริ่มมีแล้วนะครับ ยังไงก็เชิญชวนเข้ามาดูมาชมได้นะครับผม ใครสนใจเข้ามาสอบถามหรือว่าติดต่อหาได้นะครับ ตอนนี้ผลผลิตก็มีหลักๆนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับผม ตอนนี้เนาะ ก็มีมีที่พิเศษนะครับ ก็เป็นปุ๋ยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ที่เอามาไว้ ฉีดนะครับ ลดกับพวกพื้นกล้วยของเรานะครับผมเนาะ ยังไงก็มาติดตามดูได้นะครับผม มันมีตะไคร้ มีน้อยหน่านะ น้อยหน่าก็ปลูกไว้นะครับผมเนาะ ตะไคร้นะครับ แล้วก็ ไผ่ต่างๆนะครับ ยังไงก็เข้ามาดูมาชมกันได้เนาะ ตัวนี้ เดี๋ยวยังไงก็รอขุดสระนะครับ รอให้หมด รอให้หมดฝนไปก่อนนะครับ ตอนนี้ก็จะมีผลผลิตออกมาเห็นแล้วนะครับ ก็จะเป็นกล้วยนะครับ กล้วยพันธุ์ต่างๆนะครับ ก็จะเป็นฝรั่งหงเปาซือกับฝรั่งแตงโมนะครับ แล้วก็มีมะละกอนะครับ ก็มะละกอก็พอได้กินแล้วนะครับผม ตอนนี้หัวปีกำลังออกด้วยงดงามนะครับ ตอนนี้พันธุ์กล้วยก็ออกมาให้เห็นได้เยอะนะครับ พอที่พอได้จำหน่ายหรือว่าแจกแจกให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ยังไงใครสนใจ หรือต้องการพันธุ์อะไรต่างๆนะครับ ติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับ หรือว่ามาชม พื้นที่นะครับในการทำนะครับผม ยังไงก็ฝากติด ติดตามด้วยนะครับผม